สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาชี้เป้ารถบ้านแท้นะคะ Toyota Soluna รถยนต์ปี 97 นะคะทุกท่าน รถบ้านแท้สภาพสวยสมบูรณ์เดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ เครื่องยนต์ดีมากๆนะคะ คันนี้นะคะ สีสันรอบคันนะคะทุกท่าน เดิมๆบางๆเลยนะคะ ไม่มีรอยชนหนักค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางใกล้ทางไกลได้สบายหายห่วงนะคะ ในราคา 45,500 บาทนะคะทุกท่าน เดิมๆบางๆรอบคันเลยนะคะตำหนิตรงหลังคานิดเดียวนะคะ มีสีซีด นิดหน่อยนะคะ แบบนี้นะคะ ชิ้นอื่นก็เดิมๆบางๆนะคะ ไม่มีรอยชนค่ะ ตะเข็บเดิมๆซอกเดิมๆนะคะ คันนี้ Toyota Soluna นะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ เครื่องดีค่ะ วิ่งทางใกล้ทางไกลสบายนะคะ มีเครื่องเสียงไว้ให้ฟังเพลงด้วยนะคะ ช่วงล่างไม่ดัง สีสันรอบคันเดิมบางทั้งคัน ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยผุ ซื้อไปไปใช้งานกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วนะคะ ภายในนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ สวยสะอาดพวงมาลัย power นะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะคันนี้ Toyota Soluna ปี 97 รถบ้านแท้นะคะ ไม่เคยแก๊ส สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ค่ะวิ่งทางใกล้ทางไกลได้ เอกสารชุดโอนครบนะคะ ภาษีพรบไม่ขาด ราคา 45,500 บาท ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของรถได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้นะคะ หรือท่านใดไม่สะดวกที่จะไปดูรถด้วยตนเองถูกใจ เจ้าของมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ เงื่อนไขนั้นคุยกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ทางเราขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ